วันนี้ พวกกรุงเทพมา คณะ สุดท้ายนี้ เขาพูดเป็นภาษาจีน ให้ ขอลาภกับเรา ผู้ที่รับฟังก็เลยพูดเป็นภาษาไทยออกมา เราก็เลยได้ อธิบายถึงเรื่องลาภให้ฟัง เราถือพระพุทธศาสนา เป็นพุทธบริษัทของพระพุทธเจ้า ซึ่งเป็น พระพุทธเจ้าแท้ธรรมแท้ ศาสนาแท้ พุทธบริษัทจึงควรจะเป็นพุทธบริษัทแท้ ไม่จะ ไม่ควรจะหา บุญญาเขต หาความเป็นสิริมงคล หาลาภ นอกจาก สิ่งที่เป็นสิริมงคล ที่เลยหรือนอกไปจากตัวของเรา พระพุทธเจ้าท่านตรัสไว้ว่า จิตโฉมนุสปฏิลาโภ ลาภที่ พึงหวังนั้นคือความเป็นมนุษย์ มนุษย์ผู้ ได้ปรากฏตัวขึ้นมา จึงจัดว่าเป็นผู้มีลาภ ตามหลักธรรมท่านสอนไว้อย่างนี้ สัตว์ทั่วโลก ถ้าหากว่า พูดได้ มีความรู้สึก พอที่จะนึกดีนึกชั่ว ได้บ้างแล้ว ต้องมีความปรารถนาเป็นมนุษย์กันทั้งนั้น ก็นี่เราเป็นมนุษย์แล้ว เราจะไปหาลาภที่ไหนอีก ให้ยิ่งกว่าลาภแห่งความเป็นมนุษย์ ซึ่งเป็นบาทฐานอันสำคัญในการที่จะได้ ลาภอันประเสริฐ นับแต่ความดีทั้งหลายจนกระทั่งถึงมรรคผลนิพพานอันเป็นลาภอันสูงสุด ในไตรภพ ที่พระพุทธเจ้า ทรงสรรเสริญ ลาภนอกนั้น มัน ไม่ได้ มีราคาราคาสูงยิ่งกว่าความเป็นมนุษย์ ความเป็นมนุษย์นี้เป็นรากฐานสำคัญอันหนึ่ง ที่เรียกว่าลาภในเบื้องต้น ลาภในอันดับต่อไปเราก็นำความเป็นมนุษย์อวัยวะทุกส่วนแห่งความเป็นมนุษย์นี้ออกไปใช้เพื่อ ผลประโยชน์ ทั้งทางโลกและทางธรรม ให้ปรากฏผลขึ้นมา จากการกระทำการดำเนินของเรา ก็ชื่อว่าเราได้ลาภเป็นลำดับลำดับไป พระพุทธเจ้าท่านทรงเสียสละ จากลาภทั้งหลายเพราะความเห็น ธรรมอันประเสริฐนั้นว่าเป็นลาภอันประเสริฐเหนือโลกทั้งหลาย พระสงฆ์สาวก ทั้งเป็นเศรษฐีกุดุมพีทั้งเป็น พ่อค้ามหากษัตริย์ ประชาชน ยังต้องเสียสละ ลาภเหล่านั้น เพื่อลาภอันประเสริฐได้แก่คุณงามความดีทั้งหลายเป็นลำดับขึ้นไป ก็นี้เราทั้งหลายมาเพื่อ คุณงามความดีมาบำเพ็ญคุณงามความดีคือบุญคือกุศล ซึ่งเป็นลาภอันสำคัญที่ถูกต้องตามหลักศาสนธรรมท่านประกาศสอนไว้ เราจึงไม่ควรจะไปคิดถึงเรื่องลาภนอกๆมันเป็นการ ตะครุบเงานอกจากตัวของเราไป ซึ่งเป็นการผิดพลาดมาก ให้ได้สอนจากนี้วันนี้ ตามหลักธรรมก็เป็นอย่างนั้น เราถือหลักความเป็นมนุษย์นี้ พยายาม บำรุงส่งเสริม ความดีให้เกิดขึ้นภายในใจของตน จิตเป็นนายกายเป็นบ่าว กายจะ กระดิกพลิกแพลงหรือเคลื่อนไหวไปในทางใด ดีชั่วประการต่างๆย่อม ขึ้นจาก อยู่กับจิต เป็นผู้บงการ เพราะฉะนั้นจิตใจจึงควรได้รับการอบรม ในทางที่ถูกที่ดีมีความเฉลียวฉลาด ในการจะประคองตน ให้เป็นไปเพื่อความถูกต้องดีงามและหน้าที่การงานอันจะ พึงเป็นผลเป็นประโยชน์แก่ตนและส่วนรวม เช่นเดียวกับโชเฟอร์ที่ขับรถ ผู้ที่จะขับรถไปด้วยความแคล้วคลาดปลอดภัยเสมอไปนั้นต้องเป็นผู้ฉลาด ในการขับ รู้เวลาสถานที่ควรรอสถานที่ควรเร่งสถานที่ควร หยุด ควรแวะควรจอด เดี๋ยวควรยับยั้งหรือควรเร่งประการใด ต้องขึ้นอยู่กับผู้ขับรถซึ่งเป็นผู้ฉลาดแล้วจะ ไปถึงจุดที่หมายได้ โดยไม่มีอันตรายใดๆใจเมื่อได้รับการอบรม ในทางที่ถูกที่ดีแล้วก็ย่อมนำกายวาจาคือความประพฤติต่างๆให้เป็นไปในทางที่ถูกต้องดีงามตั้งแต่ต้นจนอวสานเรียกว่าพลเมืองดี ถ้าเป็นฆราวาสก็เรียกว่าพลเมืองดี หรือสุภาพชน หรือกัลยาณชน เราอาศัยร่างกายอันนี้แหละ เป็นเครื่องมือสำหรับทำประโยชน์ จะได้มากน้อยเพียงไรก็ต้องอาศัยร่างกายนี้เป็นเครื่องมือ เป็นที่ทำ อันนี้จึงจัดว่าเป็นลาภอันประเสริฐ ตามหลัก ที่ท่านว่าอิโฉมนุสสปฏิลาโภ จิตฉังสัทธรรมสาวนัง การฟังธรรมเป็นของยาก ทำไมถึงยาก ยากที่ใจ ไม่พอใจ จะอยากฟังไม่สนใจ ที่จะบังคับ ให้ฟังอรรถฟังธรรม ซึ่งแสดงไปตามเหตุตามผล ในหลักความจริงอันถูกต้องดีงามจิตมันมักฝืน เพราะจิตไม่ชอบไปตามทางที่ราบรื่นดีงาม ที่หลักธรรมท่านสั่งสอนไว้ แต่ชอบจะเข้าป่าเข้าพง เข้าเหยียบฝักเหยียบหนาม ถลอกปอกเปิกไปอย่างนั้นตามนิสัยของกิเลสที่ฉุดลากจิตไป เพราะฉะนั้นโลกเราจึงมีแต่ความทุกข์ความเดือดร้อนเพราะไม่เดินตามทาง ที่ท่านให้เดิน โยนเข้ามาถึงตัวของเราเราก็ต้องดู เข็มทิศคือจิตใจของเรา ว่าจะชี้ไปในทางใดมาก การชี้ไปในทางใดมากนั้นทางนั้นเป็นการถูกต้องดีงามหรือไม่ เราต้องใคร่ครวญพิจารณาด้วยสติปัญญา โดยอาศัยหลักธรรมเป็นเครื่องมือหรือเป็นเครื่องพาเดิน เป็นทางเดิน เราสามารถที่จะหักห้าม ตัวของเรา บังคับตัวของเราได้ หรือเร่งตัวของเราได้ในจิตที่ถูกที่ควร มนุษย์เราบังคับตนเองไม่ได้เราจะหวังประโยชน์จากอันใด ในโลกนี้ไม่มีสิ่งใดที่จะเหนืออำนาจของมนุษย์ ซึ่งอยู่ในวิสัยของมนุษย์จะบังคับจะทำมาได้ ตัวเราเองเราไม่สามารถที่จะบังคับตนได้แล้วเราจะไปหวังประโยชน์หรือหวังสิริมงคลจากสิ่งใด เพราะสิ่งนั้น ย่อมจะเป็นมงคลแก่ผู้มีมงคลแก่ตนอยู่แล้วเท่านั้น จึงจะสามารถนำสิ่งนั้นๆให้มาเป็นเครื่องเสริมความสิริมงคลของตนได้โดยถูกต้องหรือราบรื่นดีงาม ด้วยเหตุนี้แหละ การบังคับการฝึกฝนการอบรมการทรมานตนหนักบ้างเบาบ้าง การฝืนตนในสิ่งที่ ไม่ดี จึงเป็น กิจหรือเป็นหน้าที่ของเราผู้ต้องการความสุขความเจริญจะต้อง ทำด้วยกัน ความยากความลำบากนั้นมีอยู่ กับหน้าที่ทางการงานทุกประเภท เป็นแต่เพียงว่าความจดจ่อหรือความสนใจของจิตว่ายากหรือง่ายนั้นมีมากน้อยเพียงไรเท่านั้นกับกิจการงานนั้นๆถ้าจิต มีความสมัครรักชอบในงานนั้นก็เหมือนว่างานนั้นไม่หนักไม่หนา ความจริงมันก็หนักเช่นเดียวกัน แต่ที่เหมือนไม่หนักก็เพราะจิตพอใจ อ้าวเรายกตัวอย่าง ทองทั้งแท่ง มีน้ำหนัก สิบสองกิโล กับ ไม้ท่อนหนึ่ง หนักสิบกิโล แล้วใครอยากจะยก วัตถุใด ตามธรรมดาก็ ต้องโดดใส่ ทองทั้งแท่ง ที่มีน้ำหนักสิบสองกิโลนั่นแหละ ไม้นี้แม้จะไม้ก็ดี ทองทั้งแท่งก็ดี แม้จะประกาศน้ำหนักให้ทราบแล้วก็ตาม คือไม้นี้ให้เอาไปทำสิ่งนั้นสิ่งนั้นจะเป็นประโยชน์อย่างนั้นอย่างนั้นนี่ แต่ทองนั้น จะเอาไปทำอะไรก็ทราบกันอยู่แล้ว สัญชาตญาณของมนุษย์เราจะต้องฝังลงในทอง แล้วหนัก ยิ่งกว่าการขนาดนั้นก็พอใจแบบ เหมือนไม่หนักเลยนี่คือความพอใจ ถ้าความไม่พอใจแล้วถึงสิ่งนี้สิ่งนั้นจะมีคุณค่ามากก็ตาม มันก็หนัก การประพฤติธรรมนี้ เป็นสิ่งที่ฝืน ความเคยชิน ของใจ ที่เคยมีความรู้สึกเป็นไปในฝ่ายต่ำเสมอด้วยอำนาจของสิ่งต่ำสิ่งที่ต่ำ พาเดินอยู่ตลอดเวลา จึงเป็นการลำบากในอันที่จะฝืนสิ่งเหล่านี้เพื่อก้าวเดินเข้า ขึ้นสู่ที่สูง จึงต้องได้สอนวิธีการต่างๆกันเป็นลำดับลำดาหาอุบายสอนเช่นพระพุทธเจ้า ท่านสอนพระโมคคัลลา ด้วยสัญญาสิบประการ แม้พระโมคคัลลาจะสำเร็จพระโสดา ปัตติผลเป็นพระอริยบุคคลแล้วก็ตาม แต่กิเลส ประเภทต่างๆที่มีอยู่ในหัวใจของพระโมคคัลลานั้น มันไม่เป็นโสดาปัตติมรรคโสดาปัตติผลกับใครๆกิเลสประเภทนั้นๆแลจึงต้องเป็นข้าศึกต่อพระโมคคัลลา ให้เกิดความง่วงเหงาเฮานอน รู้สึกเกิดความท้อแท้อ่อนแอในธรรมขั้นสูงกว่านั้น พระพุทธเจ้าจึงทรงสั่งสอนอุบายวิธี แก้ความง่วงเหงาเฮานอน ด้วยสัญญาสิบประการ แต่จะมาอธิบายมากในเรื่องสัญญาสิบประการมีอนิจจสัญญาเป็นต้น จะบอกอย่าง เปิดเผยคือที่เข้าใจกันชัดๆก็ให้มองให้มองแหงนดูเดือนดูดาวดู ทิศใต้ทิศเหนือ ไป แล้ว จิตได้ส่งออกไปดูอย่างนั้นแล้วความง่วงเหงาห้องนอนก็จะ ค่อยบรรเทาเบาลงไปนี่ เป็นต้น พระโมคคัลลาก็ได้อุบายวิธีจากพระพุทธเจ้าบำเพ็ญ ตน ก็ได้สำเร็จพระอรหัตผลขึ้นมา หลังจากได้รับ พระโอวาทจากพระพุทธเจ้าแล้วนี่ นี่แหละเรื่องของกิเลสไม่ว่าจะอยู่ใน บุคคลประเภทใด ต้องเป็นกิเลสอยู่ร่ำไป เป็นข้าศึกต่อจิตใจอยู่ ร่ำไป ท่านจึงสอนให้ละให้แก้ให้ถอดให้ถอนออกโดยลำดับจนกระทั่งไม่มีกิเลสประเภทใดๆ อยู่ภายในจิตใจเลย แล้วจะจึงจะไม่มีสิ่งที่เป็นข้าศึกของใจ จึงจะไม่มีสิ่งที่ฝืนใจ ใจจึงเป็น อิสระ โดยลำพังตนเองที่เรียกว่าเป็นอิสระในหลักธรรมชาติแท้ ด้วยความบริสุทธิ์ที่ชำระสิ่งจอมปลอมทั้งหลายออกหมดโดยสิ้นเชิง เราแม้จะไม่ได้อย่างนั้นก็ตาม การดำเนินคุณงามความดีของเราทุกประเภทก็เป็นไปเพื่อจะ ถึงความเป็นเช่นนั้น เช่นเดียวเรากับเราก้าวขึ้นบันได จะได้กี่ขั้นก็คือบันไดที่จะก้าวขึ้นสู่ที่สูงนั่นแหละ ก้าวไปเรื่อยๆจนถึงที่สุดจุดหมายหมายปลายทางได้ ได้ในระยะ หนึ่งแน่นอน พระพุทธเจ้าประทานพระโอวาทไว้นี้ เพราะเห็นคุณค่าของหัวใจสัตว์โลก ที่ถูกสิ่งต่ำทรามทั้งหลายเหยียบย่ำทำลายอยู่ ตลอดเวลา ทุกภพทุกชาติ ไม่มีความเป็นอิสระภายในตน อยู่ใต้อำนาจของเขา ตลอดมา ไม่ว่าจะเป็นคนชั้นใด สัตว์ประเภทใด ย่อมอยู่ใต้อำนาจแห่งธรรมชาติที่ต่ำนี้ทั้งนั้นธรรมชาติที่ต่ำนี้กลายเป็นของสูงขึ้นมาเพราะอำนาจมาก บังคับจิตใจที่ควรจะสูงให้กลายเป็นสิ่งที่ต่ำไปได้ นอกจากหลักศาสนธรรม ที่พระพุทธเจ้าสั่งสอนไว้แล้วนี้เป็นเครื่องมือนำเข้าไป ปฏิบัติแก้ไขหรือซักซักฟอก หรือผลักกันออก จากจิตใจนั้น จึงจะเกิดความสว่างไสวหรือเกิดความผ่องใสขึ้นมา ผลสุดท้ายก็กลายเป็นความอิสระ โล่งไปหมด เมื่อถึงขั้นอิสระเต็มที่แล้วจะว่าผ่องใสก็พูดไม่ได้ อะไรก็พูดไม่ถูกทั้งๆที่รู้ๆอยู่นั่นแหละ นี่คือจิตที่เหนือโลก เพราะการฝ่าฝืน สิ่งไม่ดีทั้งหลายหรือว่าเพราะการฝืนสิ่งไม่ดีทั้งหลาย การต่อสู้สิ่งไม่ดีทั้งหลาย เราเป็นผู้ควรอย่างยิ่งต่อการฝึกการอบรม การห้ามปรามสั่งสอนเรา หรือการหักห้ามเราในสิ่งที่เห็นว่าไม่ควร มีเราเท่านั้นเป็นสำคัญ ที่จะสามารถฝึกฝนอบรมหรือบังคับตนเองได้ในสิ่งที่ไม่ชอบทั้งชอบธรรมทั้งหลาย และเป็นผู้จะสามารถในการบำเพ็ญตน ให้เป็นไปเพื่อความดีงามอย่างน้อยก็เป็นสุภาพชน สุภาพบุรุษสุภาพสตรี ที่มีความนิ่มนวลด้วยความประพฤติอัธยาศัยที่กลมกลืนไปกับอรรถกับธรรม เป็นผู้มีคุณสมบัติ ประจำใจ คุณสมบัติอันนี้แหละเกิดขึ้นมาจากลาภเบื้องต้นคือความเป็นมนุษย์ซึ่งเป็นเครื่องมือแล้วที่จะสั่งสมคุณงามความดีทั้งหลายจนกลายมาเป็นคุณสมบัติของใจได้ ลาภที่สำคัญคือคุณงามความดีนี้เกิดขึ้นมาจากลาภเบื้องต้นคือความเป็นมนุษย์ นำร่างกายซึ่งเป็นเครื่องควรเป็นเครื่องมือนี้ไปปฏิบัติหน้าที่การงานที่ควรจะเป็นประโยชน์แก่ตน จนเป็นสิริมงคลขึ้นมาภายในจิตใจ ใจก็เป็นสิ่งที่มีคุณค่าหรือเป็นสิริมงคลเป็นลาภอันสูงส่งขึ้นไปโดยลำดับ แม้ที่สุด ลาภอันสูงสุดได้แก่มรรคผลนิพพานก็ไม่พ้นจากความ ได้ไปจากลาภคือความเป็นมนุษย์นี้ เราจึงหาลาภที่ไหนไม่ที่จะให้ยิ่งกว่าลาภแห่งความเป็นมนุษย์ ซึ่งเป็นเครื่องมืออันสำคัญนี้ไปไม่ได้ เราหาที่ไหนไม่เจอ เราต้องเอาตรงนี้ อะไรดีก็ตามเราอย่าหนีหลักประกันตัว ในความดีอันแน่นอนคือตัวของเราต้องเป็นคนดี พยายามประพฤติปฏิบัติตนให้ดีพยายามหักห้าม อยากก็ตามสิ่งที่อยากนั้นจะเป็นเครื่องแสลงแทงจิตใจ เป็นอันตรายแก่ตน ไม่ทำนี่เรียกว่าฝืนกัน ต่อสู้กัน สิ่งที่จะเป็นผลเป็นประโยชน์แก่ตนและส่วนรวม ตั้งแต่ปัจจุบันถึงอนาคตคือความดี แม้จะมีความขี้เกียจก็ต้องฝืนกัน ทำแม่ ให้เกิดความเป็นสิริมงคลขึ้นมาภายในจิตใจ อยู่ที่ไหนก็เป็นคนดี เป็นสิริมงคล สิริมงคลอันแท้จริงนี้มีอยู่ที่จิตใจของเรามีอยู่ที่ตัวของเรา เป็นผู้จะค้นคว้าเป็นผู้จะสั่งสมเป็นผู้จะผลิตขึ้นมา จึงไม่มีอะไรที่จะเหนืออำนาจของมนุษย์ ที่จะพึงทำได้ มันรวมอยู่ในตัวมนุษย์ซึ่งเป็นผู้ฉลาดนี้ทั้งนั้น จะเป็นจอมปราชญ์ดังพระพุทธเจ้าหรือสาวกทั้งหลายก็ขึ้นอยู่กับมนุษย์ที่พยายามฝึกฝนอบรมตนไปในแนวทางที่ถูก เราทุกคน หวังความสุขความเจริญ หวังความเป็นสง่าราศีแก่ตน และวงศกุลจงนำธรรมนี้ไปประพฤติปฏิบัติ ยากกับง่ายเราจะถือมาเป็นอุปสรรคเครื่องดำเนิน ถือเหตุถือผลที่จะทำตนให้มีความเจริญรุ่งเรืองและเป็นคนดี เป็นหลัก หรือเป็นแนวทาง ดำเนิน เราก็จะเป็นคนดีเรื่อยๆดีไปทุกเพศทุกวัย ดีไปตั้งแต่ต้นจนอวสานไม่มีอันใดที่จะเหนือความดีของบุคคลผู้ทำดีไปได้ ความดีของบุคคลผู้ทำดีนี้จึงเหนือสิ่งใดๆที่ว่าดีๆในโลก ให้นำไปพินิจพิจารณา การแสดงธรรมก็เห็นว่าสมควรจึงขอยุติเพียงเท่านี้
ขอขอบพระคุณทุกท่าน ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า ช่วยกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ